อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนุชวัฒน์เช่นเคยวันนี้เราอยู่หน้าบ้านในแวนเราจะมาทำอะไรสนุกๆกันเห็นรถไหมครับ วันนี้ผมจะมาแว้นหน้าบ้านในแวนกันเห็นว่าช่วงเนี้ยมันอยาก stream เกมสงสัยอยากดังเดี๋ยวผมจัดให้
นี่ครับ เป็นไงทุกคน เอ่ม สัญญาณไม่ค่อยดีครับช่วงนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
มันแค่คอนเทนต์ปะวะ คืออะไรอ่ะ
มันมีดราม่าเกิดขึ้นแล้วค่ะ เราต้องปรับโครงสร้างคอนเทนต์ทั้งหมดเลยนะคะ และยิ่งตอนนี้มีกระแสข่าวโลกร้อนทำให้เกิดดราม่า เราจะเอายังไงดีอะ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
สวัสดีครับ ผมนายชาญชวัฒน์ชวชวานนะครับ อยู่กับช่วงข่าว Short News Short Feel นะครับ และสิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือเมืองกรุงเทพที่ได้รับผลกระทบของ climate change นะครับ ทุกท่านดูนี่สิครับ น้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมาขนาดนี้นะครับ เราไปสัมภาษณ์คนแถวนี้กันดูนะครับว่าเขาได้รับผลกระทบต่อ climate change นี้อย่างไรบ้าง
ก็สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ คนกรุงเทพครับ ถึงแม้ว่าสำเนียงมันจะแปลกๆหน่อย ผมเพิ่งย้ายจากชนบทมากรุงเทพครับ เพราะว่าหนีปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันเนี่ยแหละครับ แต่ก็หนีเสือป้าจระเข้ครับ ก็มาเจอน้ำท่วมเหมือนเดิมครับ คุณนุชวัฒน์ครับ คุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ content creator อยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมศาสตราจารย์ดร
ทรสวง องคราชาต
ทรสวง องคราชาต
ดูคอนเทนต์ของคุณมาเนี่ย ผมว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับ แต่มันไม่ค่อยสร้างสรรค์สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ การแก้ไขดราม่าเนี่ยก็เหมือนกับการแก้ไขสถานการณ์โลกร้อนนั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่สนใจใยดีมันเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณผิดตรงไหน หรือไม่ปรับปรุงตรงไหนเนี่ย มันก็จะจบแบบเดิมๆครับ
งั้นสินะ คุณอ้อย
คะ
ผมว่าผมคิดผิดไปแล้ว เราต้องสร้างชุดความคิดใหม่ขึ้นมาที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ คนใช้รถใช้ถนนแบบผมเนี่ยก่อให้เกิดฝุ่นควันมลพิษต่อสภาพแวดล้อมมากเกินไป ผมว่าผมอยากปั่นจักรยาน ผมว่าผมอยากปั่นจักรยาน แต่ระดับรถวัดจัดให้ content creator pro player แบบผมเนี่ย มันจะไปขี่จักรยานธรรมดาธรรมดาได้ยังไง
แบตเตอรี่ จักรยาน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับข่าว Short News Short Feel นะครับ บุคคลตรงหน้าของเรานะครับ เป็นเซเลบริตี้ดังท่านหนึ่งนะครับ คุณมาร์นวิไก่ไฮโลครับ
สวัสดีค่ะมาเองนะคะ
คุณมาครับ มีความรู้สึกยังไงกับเทรนด์ Power of บี เค เค ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ครับ
เอ่อมารู้สึกว่าการที่เห็นเด็กๆเขามารณรงค์ในการขับรถจักรยานพอเป็นจักรยานไฟฟ้า แล้วสะสมพลังงานไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงได้มากๆคนในกรุงเทพเนี่ยใช้รถใช้ถนนกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการใช้เชื้อเพลิงอะไรเงี้ยซึ่งทำให้แบบเกิดมลพิษต่อโลกเนาะแล้วก็ทำให้ช่วงเนี้ยก็ยังมีข่าวเรื่องของ climate change มาด้วย ซึ่งก็เลยคิดมาก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นกระแสที่ดีมากๆค่ะ ที่จะทำให้คนในกรุงเทพเนี่ยได้เปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ช่วยโลกได้ด้วยค่ะ
เราจะไปสัมภาษณ์บุคคลที่ทำให้เกิดเทรนด์ Power of บี เค เค นะครับ คุณนุชวัฒน์แย่มุ้ยนะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัทเทสเล่นะครับ
วัดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ Power of บี เค เค หรอครับ
ครับในตอนแรกที่ผมยังเป็นเด็กๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่มีส่วนทำให้สภาพแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ยมันแย่นะครับผมครับผมก็เลยคิดอยากจะเปลี่ยนมัน ก็เลยกลายเป็นเทรนด์นี้ขึ้นมาครับผม
แล้วคุณนุชวัฒน์เนี่ย ร่ำรวยเนี่ยบริษัทเทเล่เนี่ยก็พัฒนาไปไกลเลยใช่ไหมล่ะครับ ผมเลยอยากขอทริคประสบความสำเร็จของคุณนุชวัฒน์แย่มุยด้วยครับ
ครับผมมีคติประจำใจหนึ่งที่มีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับถ้าเราคิดเนี่ยมันก็ได้แค่คิดครับแต่ถ้าเราลงมือทำมันจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วยครับผม
โอ้
ค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกัน